ดูกันแบบขำๆ เจ็ด เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าลีโอเนลเมสซี่ได้มาปะทะกับคริสเตียโนโรนัลโดในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซีซั่นหน้า เดอะเรคคอร์ดสื่อโปรตุเกสรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปหาจอร์จเมนเดสเอเย่นของคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของยูเวนตุสเพื่อพูดคุยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะดึงนักเตะกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกรอบแล้ว ก่อนหน้านี้สปอร์ตสื่อกีฬาดังยุโรปรายงานว่ายูเวนตุสหวังจะลดภาระรายจ่ายในช่วงที่ต้องเผชิญกับวิกฤตการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยการขายโรนัลโดทิ้งมากกว่าจะเสนอสัญญาใหม่ให้แทนของเก่าที่จะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว หากโรนัลโดได้กลับมาเล่นให้กับปีศาจแดงจริงก็มีโอกาสที่จะได้มาปะทะกับลีโอเนลเมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หลังแมนซิตี้เตรียมดึงมาจากบาร์เซโลนาหลังนักเตะจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูปีหน้า ขณะที่สื่อกีฬาเมืองผู้ดีได้วิเคราะห์แบบติดตลกถึงเจ็ดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหากเรื่องดังกล่าวเป็นความจริงมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ หนึ่ง Sky Sport โหมกระหน่ำโฆษณาก่อนหน้าเกมหลายเดือน Sky Sport หนึ่งในสถานีโทรทัศน์ที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดสดเกมพรีเมียร์ลีกคงจะมีโฆษณาเข้าอื้อและจะโปรโมทเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แบบหนักหน่วง สอง ใครจะเป็นกัปตันเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีก แฟนบอลที่ชื่นชอบเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกที่เป็นการจัดตัวนักเตะคงจะคิดหนักจะให้ใครเป็นกัปตันทีมที่จะได้คะแนนคูณสองในทีมของพวกเขาหากเมสซี่และโรนัลโดมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าทั้งคู่คงมีค่าตัวอยู่ในเกมที่ สิบสี่ ล้านปอนด์เท่ากันและเชื่อว่าคงมีหลายคนที่เลือกทั้งสองคนอยู่ในทีม สาม แฟนลิเวอร์พูลมีแซวแน่ๆแฟนบอลลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะทวีตก่อนเกมว่าทั้งเมสซี่และโรนัลโดไม่ได้ดีพอที่จะอยู่ในทีม สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขาและหากทั้งสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ยังไม่ได้แชมป์อีกก็คงเจอแซวหนักขึ้นไป สี่ ภาพโรนัลโดจับมือกับเมสซี่ก่อนเกมจะเป็นไวรัล ในช่วงที่ทั้งคู่เจอกันที่บาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วโลกเพราะทั้งคู่ถือเป็นสตาร์เบอร์หนึ่งของวงการลูกหนังในยุคนี้ แน่นอนหากทั้งคู่มาดวลกันในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็จะมีแฟนบอลทั่วโลกจับตามองและนักข่าวจะแห่แหนกันมาติดตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับ ทั้งคู่มีอายุเกิน สามสิบ แล้วโดยโรนัลโด สามสิบห้า ส่วนเมสซี่ สามสิบสาม ทำให้ในการเล่นคงต้องถนอมกำลังกันหน่อยและอาจจะต้องทำหน้าที่แค่เดินเกมรุกไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับ หก แม็กควายอาจเป็นบัวเต็งเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ เมสซี่เคยทำให้เจโรมบัวเต็งกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกเสียผู้เสียคนมาแล้วหลังล็อกหลังแทบหักในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อ ห้า ปีก่อน ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มีโอกาสที่จะได้เห็นแฮร์รี่แม็กควายกองหลังค่าตัวแพงของแมนยูไนเต็ดมาตามประกบเมสซี่และอาจจะต้องเสียท่าเหมือนกับบัวเต็งก็เป็นได้ เจ็ด ทั้งคู่ทำประตูด้วยจุดโทษจาก วี เอ อาร์ เจ้าปัญหา ทั้งเมสซี่และโรนัลโดต่างเป็นคนทำหน้าที่สังหารจุดโทษให้กับทีมตัวเอง และถ้าย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็น่าจะได้รับบทบาทซัดตัวเป้าเหมือนเดิม ไม่แน่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อาจจะได้เห็น วี เอ อาร์ เจ้าปัญหาจากการทำแฮนด์บอลในเขตโทษที่ยังคงมีเหตุการณ์ให้ถกเถียงกันอยู่บ่อยๆ และทั้งคู่ก็จะรับหน้าที่สังหารเข้าไป มานูเอล ลันซินีปีกสโมสรเวสต์แฮมได้รางวัลผู้ทำประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ เมื่อกดเต็มข้อจากหน้ากรอบเขตโทษ พุ่งเป็นปืนใหญ่เสียบสามเหลี่ยมตีเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสาม จากการประกาศทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ยกให้สกอร์ที่ยิงจากระยะ ยี่สิบห้า หลา พุ่งแรงเหมือนสายฟ้าฟาดเช็ดใต้คานตุงตะข่ายนั้น มันมีคุณค่าและความสวยงาม เมื่อมันช่วยให้ทีมจากตามหลังศูนย์ประตูต่อสามและใช้เวลาเพียง สิบ นาที แบ่งแต้มได้สำเร็จ ผมมีความสุขกับรางวัลที่ได้รับจากรางวัลประตูยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีก มันเป็นความพึงพอใจอย่างใหญ่หลวงที่กดลูกนั้นเข้าไป มันสำคัญจริงๆ เมื่อผมมีโอกาสลงสนาม คิดตลอดว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยทีมได้ ส่วนตัวไม่เคยย่อท้อต่อสถานการณ์ แล้วผมพยายามอย่างเต็มที่จะทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในเกมฟุตบอล คิดว่ามันเป็นประตูที่ดีที่สุดที่ทำได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยซ้ำ หรือต่อให้ไม่ใช่ก็กล้าพูดว่ามันเป็นลูกที่สร้างอารมณ์ร่วมกับทีมมากที่สุด ทุกคนเฮโลมาฉลองมันคืออะไรที่เจ๋งมาก ปีที่ผ่านมานับว่าเป็นเรื่องไม่ปกติของผม เพราะผลงานขึ้นขึ้นลงลงจนแทบไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมมากนัก แต่พอยิงลูกนั้นเข้าไปมันช่วยเพิ่มความมั่นใจที่จะกลับมาเข้าฝัก แสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง ส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนวนกลับมาถึงทีมเวสต์แฮมอีกรอบในรอบเกือบ สี่ ปี นับจากแอนดี้คาโรจักรยานอากาศซาโวใส่คริสตัลพาเลซเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด